การไปแบบเป็นแม่ค้าไปยืนขายของเจอลูกค้าทุกวัน
ติดใจค่ะอาจจะเป็นอาชีพในฝันเลย
อืม
อาชีพในฝันแล้วก็เป็นอาชีพที่สนุกแล้วก็เป็นอาชีพที่ เรารู้สึกว่ามัน enjoy อะ
อืม
enjoy มาก
อันนี้คือมันจริงจังแค่ไหนกับการเป็นแม่ค้าปลาหมึก
จริงจังค่ะจริงจังไม่ได้เล่นเล่น
ก็คือไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์
จริงจังค่ะ
TikTok ก็คือพิงกี้คือหมักปลาหมึกเองเลย
จริงจังขายแป้งด้วยแล้วก็ขายปลาหมึกด้วยแล้วก็ให้เห็นกันหน้าเตาไปเลยว่าเออใช้แป้งแล้วก็ทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าอาชีพแม่ค้าก็คือได้เงินเยอะกว่านักแสดงแล้วตอนนี้
ไม่จริงๆเราว่าการเป็น part แม่ค้ามันเป็น part ที่นักแสดงทุกคนเป็นหมดแล้วตอนนี้ถ้าสังเกตว่าในไลฟ์สดทุกคนก็นี่ก็ขาย
ค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือไปที่ตลาดปลาบางแสนได้ค่ะแล้วก็ มีสาขาที่เขาแบบเหมือนไปเปิดอีกอะค่ะก็ ล่าสุดมีที่จอร์จแฟร์ด้วยค่ะใช่ค่ะ
เราขายเป็นไชายเหรอครับพิงกี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ขายด้วยค่ะ
เออ
งานก็ปังรักก็รุ่งใช่ไหมคะพิงกี้
ใช่
อ่ะ
เอ้ย
พี่อนุญาตถามเลยเรื่องพี่ตุ้ยเลยสรุปแล้ว
อุ้ย
อุ๊ย
เขาระบุชื่อเลยอ่ะ
เออ
อันนี้เขาสัมภาษณ์รวมไหมเนี่ย
ไม่ใช่ความรักเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวพิงกี้เองมองความ
เออ อ่ะความรัก
ความรักความรัก
รักยังไงบ้าง
ดีความรักดีค่ะก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ
อืม
แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้ก็คือมวล้
โอ
โอ้โหมาดามมาดามตกใจเลย
มาดามยิ่งกว่าเราอีก
เขาไม่เคยพูดนะ
ไม่มวลความรักไง
อ่า
อืม
มวล
จากทุกคน
ใช่
นะ
ตอบให้หน่อย
เขาบอกว่าให้คิดเอาเองค่ะ
เออ
ไม่งั้น
ทุกคนด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับการซื้อปลาหมึกด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากทุกวันนี้ไลฟ์สดอยู่ก็ไปเจอมวลสารความรักได้ในนั้นนะคะไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางคืนค่ะเจอได้ทุกรอบเลยค่ะ
โอเคครับ
ภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะเข้าโรงแล้ววันที่21นี้ค่ะ
แต่เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหม
ช่วยย่างไหม พี่อยากรู้เขาช่วยย่างไหม
กุมารน่ะเหรอ
เออ
กุมารเขาตามพิงกี้อยู่แล้วค่ะ เขาตามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยกุมารไปคุมต่อ
โอเค
เรียกว่าของพี่ตุ้ยก็ happy ดีใช่ไหมคะ
จะเอาให้หลุดให้ได้
เออ
ถ้าพิงกี้บอกว่าใช่พี่จบเลย
ใช่เลย
ไม่มีทางได้ยินทำงานด้วยกันมาไม่เลยค่ะเต้น TikTok อย่างเดียว
แสดงว่ามาดามวันนี้ก็เพิ่งได้ยินวันนี้ว่า
ก็พร้อมๆกับทุกคนเนี่ยค่ะเพราะปกติทำงานพี่ก็จะไม่ถามเรื่องส่วนตัว
อ๋อแต่มาดามวันนี้ดูเลิ่กลั่กนะครับ
เออ
พี่เลิกรักอยู่แล้ว